สุดยอดไปเลย ปาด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 
โอ้ย
ปาด เสียงแหมเสียงเอาเสียงมาหลาย
เสียงหลาย
เสียงหลาย
เสียงหลาย เสียงเต็ม
เป็นไงเมื่อกี้อาจารย์เน่าว่าไปแล้ว
เราต้องอยู่ที่
อาจารย์นกดี
รับรับพุ่น
กดดันบด
พุ่นอาจารย์นักดนตรีรับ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 ว่าสันพี่น้อง
หมายถึงว่าเป็นคนอาสามารถเนาะลูกเนาะอายุ
เป็นคนอาสามารถ
20อะไรก่อน
23 ปีค่ะ
23 ปี ติดตามพ่อโจวะ
ติดตามค่ะ
แต่มาสมัครกับแม่ละหันบ่ มีบ่ โอ้ตอนนี้อยู่กับใครลูก
หน่วยก้านดีด้วย
ตอนนี้อยู่กับพี่สาวค่ะแล้วก็ครอบครัว
อยู่กับพี่สาว คือว่า
รูปร่างหน้าตาเสียงเนาะครบเลยครับผม
โตซ้ำกันเลย
แล้วก็ถามคร่าวๆบอกว่าวันนี้
โซเฟีย
ถ้าพ่อโจรับ
ผู้ทอกันเลย
ไปได้เลย
พอกันเลยครับ
ติดตัวแล้วไม่มีอะไรจะนั่นแล้วว่าไง
แม่มันคนดังด้วย
เพราะว่างานนี้แต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าขอให้ล้านวิวแตกกันหนู เออ อยู่กับวาสนาบอกคนบนฟ้า เนาะแล้วเอาเวทีแห่งนี้แต่สุ่มเสียงบ่ธรรมดานะครับ เสียงสารดีมาก
ครับ เราเขามาเขาก็สิว่าด่าพ่อโจอีกสบอก
ได้ได้ อีหน่อย
จอดก็ได้ก็ได้ไหม
อีหน่อยมันอีหน่อยลีแล้วเลย
เออ ผู้จอดสีดาก็ได้
เออได้
ฟังผ้าฟังไฟอย่างเดียวได้เลย
เราจะทำวงสองอยู่แล้วนะครับศิลปินมากมาย
มาแล้วจะมาเพื่อแข่งกับอุ้งอิงมาเพื่อจะจ้ำจัดใจสิไปได้ไหมเนี่ย
พี่น้องอยู่นี่พี่น้องอยู่นี่
อธิบายฟังแต่แรกเลยไม่เอายังไม่เข้าใจกูด่าก็ได้อย่างเดียวเลย
อีหยังกับอุ้งอิงนี่ล่ะ
นั่นแล้วเห็นไหม
พ่อนั่นแล้วอีหยังกับอุ้งอิงนี่แหละ
นั่นแล้ว ก็ได้ดังได้อุ้งอิงมาดิเห็นบ่
แล้วพอท่านได้บอกไปบ่นี่
ฉันว่าเว้าถึงบ่ดังได้ลูกเว้าถึงแสดงว่าดังไหมบ่
แม่น
นะ
ปกติล่ะกระดังมันมีอยู่แล้วได้จ้ะ
เอาฮะ
คนละดัง
มันหลายแง่หลายมุม
ดังแบบนั้นมันดังขี้เดียดขี้มูกตัวลูกกันนะ ดังมันมีขี้มูกดังแบบนั้นนะ น้องซื้อยังก่อนนะน้องยังก่อน
น้องจอยค่ะ
อ๋อน้องจอยน้องจอย ถือว่า ต้นทุนมี
ต้นทุนมี
พรสวรรค์มาหลายพอสมควรอยู่ต้นทุนของเสียงแก้วเสียงหนาเสียงอ้วนดี เสียงมีพลังมี power เสียงสาดดีอยู่ลองหมอลำแต่ว่าต้องปรับแล้วก็ทำความเข้าใจครับเสียงสาดเสียงของหมอลำ
ของผม7 นาทีแล้ว
หมอลำแต่ว่าสามารถปรับได้ต้นทุนมีเบื้องต้นเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นหมอลำไหม
แม่ลอง
ว่าอยากตัดนะครับ อยากให้พี่น้องฟัง
แม่ลองสารพัน
แม่เข้าวัดเข้าวา
นี่พ่อนี่ต้องเทศแลประจำเอาเทศแลลูกหลานฟัง
สารพัดสาร พัด สารพัด
มันหยังอีก มันหยังอีก
ลูกเมียกะที่
อีกแล้ว
นอนอยู่
พี่น้อง
คุก เป็นแต่ขี้ นอนอยู่คุกเป็นแต่ขี้
โอ้ย แต่ละมื้อ
อย่าไปเห็น
หัวหน้ากับพ่อ เสียงเหมือนกันไหม
ว่าใช้ได้ ศิลปิน เพราะว่าวงสาวน้อยลำเพลิน 2 เขาเปิดรับสมัคร มันต้องใช้สมาชิกหลายร้อยคนเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็ถือว่านะครับ อาจจะเป็นหนึ่งอยู่ในจำนวนหลายร้อยคนกับวงใหม่
ประมาณสัก 200 ชีวิต ที่แรกว่าเสียน้อยๆ พี่น้องครับ ฝากไว้ในเด้อ ที่แรกว่าเสียน้อย เฮาเสียวหางเครื่องจัก 30 โซกันเนาะ เสียวหางเครื่องจัก 30 เวทีจักเก้าห้อง บัดมานั่งเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วพี่น้อง เอางานเจ้าภาพคือส่งมาจังซี่ บัดนี้จากมี 11 ห้องเสียวเป็น 10 บัดนี้ โอ้ย กะเทินให้กับ 11 ท่อกันโลดไปว่า
ส่ำกันเบิด
เออ สรุปแล้วก็คือเวทีเท่ากันนะครับ
แสงสีเสียงนะ
แดนเซอร์ไม่ต่ำกว่า 60 บัดทีนี้เอาไปมามันสิ 100 คือเก่าติบัดนี้
ครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
ผู้เพิ่นจองว่าจ้าง สมราคา
นะครับ ว่าจ้างแล้วก็นะครับ ตอนนี้ 60 สิ 70 งานแล้ว
สิ 70 งานแล้ว
นะครับ เอาคือวงวงเวงเวง
อ่ะ ฝากไว้นะครับพี่น้อง ปรบมือน้องจอยทีหนึ่งพี่น้องครับ แล้วฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ติดมาแรงด้วย
เอาให้พี่น้องคอมเมนต์หลายๆ ใต้คลิปที่เป็นแบบไหน
เนี่ย คนที่เห็นไว้กวาดมานี่อีหลา
นะครับ
เอ๊ะ เนี่ยคนที่ทำไว้เป็นไอดอล คนที่ทำร้านแตก ขอให้คุณโชคดีนะครับ น้องจอยขอให้คุณโชคดีจ้า